ในหลาย ๆ ครั้งไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนก็ตามเวลามีเหตุภัยพิบัติอย่างน้ำท่วมเนี่ย ทีมแรก ๆ ที่เราจะเห็นเข้าไปเลย คือทีมเจ็ตสกีถูกไหมคะเพราะว่าในช่วงเวลาที่น้ำท่วมและน้ำมันไหลเชี่ยวเนี่ยมันก็มีแต่เจ็ตสกีนี่แหละที่มันจะเข้าพื้นที่ได้คล่องตัวที่สุดนะคะหนึ่งในนั้นก็จะมีแชมป์โลกเจ็ตสกีทีมนักกีฬาจากสมาคมเจ็ตสกีเนี่ยที่เข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่ที่หาดใหญ่ครั้งนี้ก็เหมือนกันค่ะ
คล่องตัว
ออกมาบนหลังคาได้ไหม ออกมาแล้ว หนูอยู่ตรงไหน
Close back. Maximum. Close.
หนูอยู่ตรงไหน อยู่ในบ้านเดินออกมาบนหลังคาได้ไหม บ้านนี้4 วันใช่ไหมพี่
4 วันไม่มีใครเข้ามาเลยครับ อาหารไม่ถึงเลยสักวัน เป็นกับแก่
เด็กกับคนแก่ล้วนๆด้วย เด็กๆอยู่ไหนลูก เจอแล้วเจอแล้ว เจอน้องแล้วฟ้าหล่นน้องระวังระวัง
เด็กสองผู้แก่สองศพหนึ่งศพ
ศพหนึ่งศพ
นี่ค่ะภารกิจของสมาคมเจ็ตสกีแห่งประเทศไทยนะคะขี่เจ็ตสกีลุยน้ำท่วมไปช่วยผู้ประสบภัยที่ติดอยู่ในบ้านเป็นครอบครัวที่อยู่กัน5คนค่ะมีแม่มีคุณตาคุณยายแล้วก็เด็กชาย2คนนะคะติดอยู่ในบ้านมา4วันแล้วการช่วยเหลือก็เข้าไม่ถึง
บ้านนี้4 วันใช่ไหมพี่
ทำให้คุณแม่ของน้องๆเสียชีวิตนะคะ เสียชีวิตก่อนอาสาจะเข้าไปถึงนะคะซึ่งการช่วยเหลือก็ยากเหลือเกินต้องรื้อหลังคาบ้าน
เด็กอยู่ไหนลูก
แล้วก็เข้าไปช่วย4ชีวิตที่ติดอยู่ในห้องบริเวณชั้น
เจอแล้วเจอแล้ว ฟ้าหล่นน้องระวัง
2 ก่อนที่กู้ภัยจะค่อยๆลำเลียงทั้ง4คนออกมาพาไปศูนย์อพยพก่อนแล้วกลับมาเคลื่อนร่างอีกครั้งค่ะ
มานั่งก่อนนะนั่งปุ๊บเราก็ หิวไหม หิวอ่ะไม่ได้กินอะไรมากี่วันแล้วไม่มีใครเข้ามาแจกเลยเหรอลูก กี่วันแล้วครับ
ติดอยู่ในนี้กี่วันแล้ว
กี่วันแล้ว
3 วัน
3 วันคนที่เสียชีวิตเป็นแม่หนู โคตรเศร้าอ่ะเศร้าตั้งแต่เมื่อวานแล้ว วันนี้เศร้าหนักกว่าเดิมเจอเหตุการณ์นี้ ตอนนี้ศพของลูกสาวคุณลุงนะคะ อยู่ในบ้านน้องเกี่ยวไว้หน่อยได้ปะ ดึงไว้ดึงไว้ ดึง
No. Jet ski.
ไม่พรุ่งนี้เดี๋ยวคืนนี้หนูมาเอาหนูพาคุณตา คุณยายกันแล้วก็หลานๆออกไปข้างนอกก่อนนะลุง ปลอดภัยแล้ว
คือนอกจากร่างกายแข็งแกร่งแล้วจิตใจก็ต้องแข็งแกร่งด้วยนะคะเพราะว่าแต่ละบ้านที่เข้าไปเนี่ยมันเจอแต่เรื่องราวแบบนี้ทั้งนั้นเลยจริงๆและเนี่ยค่ะหลังจากพาทุกคนไปที่ศูนย์อพยพเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็กลับมาที่บ้านหลังนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อมารับร่าง แม่ของเด็กๆออกไปด้วยค่ะ มีอีกหลายภารกิจเลยที่ทีมสมาคมเจ็ตสกีแห่งประเทศไทยไปช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่นะคะ ทีมข่าวได้คุยกับคุณน้ำคุณอรพรรณธีรพัฒน์พานิชหนึ่งในอาสาที่เข้าไปช่วยเหลือแล้วเธอมีดีกรีเป็นถึงแชมป์โลกเจ็ตสกีหญิงค่ะเธอบอกว่าเธอลงพื้นที่ไปตั้งแต่ 24 พฤศจิกายนเลยแต่มันติดปัญหาที่เจ็ตสกีเนี่ยขนมาไม่ถึงก็เลยขอยืมคนในพื้นที่ออกช่วยเคสก่อนแล้วก็พยายามจำว่ามีตรงไหนจุดไหนที่ต้องการความช่วยเหลือบ้างพอเจ็ตสกีมาถึงวันที่ 25 เนี่ยลงพื้นที่แบบเต็มรูปแบบจนน้ำลดเลยค่ะ
แต่ของที่เนี่ยคือไม่มีแผนที่และไม่มีสัญญาณนะก็เลยใช้การจดจำเอา แล้วก็ เวลาเรากลับมาที่พักหรือว่าเราเจอสัญญาณเนี่ยเราก็รีบดูแล้วก็พยายามจำว่าเส้นทางนี้ผ่านไปกี่ซอยกี่แยกไฟแดงอย่างเงี้ยค่ะก็เรามีประสบการณ์เรามีโอกาสที่เรามีความเชี่ยวชาญเราได้ทำงานตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความยินดีอย่างยิ่งค่ะ ยังดีกว่าที่เรา ได้นั่งดูข่าวอยู่บ้านเฉยๆเราไม่ทำอะไรเลย
ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยเรามีประสบการณ์เรามีความรู้แล้วก็เรามีทักษะอุปกรณ์อะไรต่างๆด้วยขอบคุณน้ำใจจากทุกคนทุกฝ่ายจริงๆนะฮะ
อืม ค่ะ
ขอบคุณทีมกู้ภัยพยัคฆ์บูรพาชลบุรีด้วยครับเป็นอีกหนึ่งทีมที่ลงพื้นที่ไปหลังจากที่น้ำลดแล้วได้รับแจ้งบางบ้านเนี่ยมันมีกลิ่นเหม็นโชยออกมา
อืม
บ้านหลังนี้เป็นเรื่องเศร้าครับเพราะว่าก่อนที่น้ำจะท่วมหนักมีคุณตาคนหนึ่งเขาไปนั่งอยู่บนระเบียงบ้านชั้น2บ้านเขาคงมีประมาณ2ชั้นชั้นล่างท่วมก็เห็นขึ้นมานั่งที่ชั้น2หลังจากนั้นไม่เห็นหน้าเขาอีกเลยภาพสุดท้ายที่เห็นคือเขาผอมแห้งแล้วดูเหมือนจะไร้เรี่ยวแรงแล้ว ป่วยติดเตียงครับ ปรากฏว่าพบอีกทีก็คือกลายเป็นศพนะฮะ เสียชีวิตอยู่ที่ชั้นหนึ่งของบ้านตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยงัดประตูบ้านเข้าไปกู้ภัยพยัคฆ์บูรพาชลบุรีใช้เครื่องตัดถ่างงัดบ้านครับร่างของตาวัย77พบเสียชีวิตอยู่ที่ชั้นหนึ่งอาคารพาณิชย์หลังนี้นะฮะ นายจรูน สภาพก็เริ่มเน่าเปื่อยแล้วต้องนำร่างส่งชันสูตรนิติเวชโรงพยาบาลสงขลานครินทร์เพื่อนบ้านบอกว่าเห็นผู้ตายล่าสุดเมื่อ 25 พฤศจิกาน้ำเริ่มล้นทะลักเต็มชั้นหนึ่งเขาก็ย้ายไปอยู่บนชั้น2นั่งอยู่หน้าระเบียงบ้านสภาพหิวโซแล้วก็ไม่ได้เห็นหน้าอีกเลย และเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากกว่านั้นที่เขาเปิดใจเล่ากับเบิร์ตวีรยุทธ์บอกว่าผู้ตายเนี่ยเขาเพิ่งจะสูญเสียเมียไปด้วยโรคมะเร็ง และเมื่อต้นปีลูกสาวก็ตายเพราะว่าโรคไตญาติญาติเคยมาดูแลบ้างแต่ก็ไม่ได้มาบ่อยหรือมาถี่สักเท่าไหร่พอน้ำลดไม่เห็นญาติมาที่บ้านของผู้ตายหายหน้าหายตาไป แปลกๆผิดสังเกตเลยแจ้งเจ้าหน้าที่ครับ
พอดีขึ้นไปอยู่บนหลังคาแล้วก็แกเกาะประตูแบบนั่งแบบท่าทางคือหิวโซมาก
ครับ ครับแล้วแกลองขอความช่วยเหลือไหม แกอยู่กับใครบ้าง
ก็อยู่คนเดียวค่ะตอนนี้ลูกก็เสียหมดแล้ว
เป็นคน
รู้สึกว่าแบบมันจะมีกลิ่น
แต่มั่นใจแล้วแกว่าน่าจะเสียชีวิตอยู่บนชั้นสอง
ค่ะ
แล้วก็เกาะอยู่
ใช่แกกบนั่งแล้วก็ล่าสุดก็นั่นก็เราก็เครียดด้วยเรื่องมันแบบ
ครับ
ตัวเองก็อยู่บนหลังคาเนาะ
ครับ
มันก็
แต่ก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้
ใช่ตัวเองก็หิวโซเหมือนกันช่วงนั้น
กู้ภัย
คืออยากจะช่วยแต่ว่าตอนนั้นช่วยอะไรไม่ได้นะฮะเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันนายอำพลครับบอกว่าผู้ตายเขาอยู่ลำพังเพิ่งเสียเมียเสียลูกไปแล้วปกติเขาก็จะมีมอเตอร์ไซค์เป็นของคู่กายแต่คาดว่ามอเตอร์ไซค์น่าจะโดนน้ำพัดไปด้วยเมื่อ 23-24 พฤศจิกาก็เห็นผู้ตายนั่งอยู่หน้าบ้านชั้นหนึ่งก็ยังหยิบยื่นอาหารให้พอ 25 พฤศจิกาฝนตกหนักน้ำทะลักเต็มชั้นหนึ่งผู้ตายเขาก็ย้ายไปอยู่ชั้น2หลังจากนั้นก็ไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยกระแสน้ำมันแรงมากกู้ภัยก็เข้ามาไม่ได้อดข้าวอดน้ำนานกว่า5วันแล้วมารู้อีกทีก็คือเขาเสียแล้วครับ
อยู่ในบ้านกันแบ่งอาหารกันกินอยู่ครับ
ครับ
ผมยังเรียกทุกวันเลยกินนะ
อ่า
มีได้มาก็แบ่งกันกินแต่ว่าช่วงประมาณวันที่25น้ำเริ่มมา
ครับ
เริ่มจากเช้าผมก็ยุ่งวุ่นวายอยู่ในบ้าน
ครับ
ยกของขึ้น ระดับน้ำก็ชั้นแรกเนี่ยเต็ม
อ่าฮะ
ท่านก็เห็นแนวน้ำอยู่ครับ
ครับ
ครับ ต่างคนต่างเอาตัวรอดก่อนหน้านี้อยู่3คน
ครับ
ภรรยาเป็นมะเร็งเสียชีวิตไปมะเร็งเต้านม
อืม
คนที่สองลูกเป็นไตก็เพิ่งเสียไป
อืม
ครับก็เหลือแกอยู่ผู้เดียวก็ ข้างบ้านนี้แหละหยิบยื่นของกินให้กันอยู่ครับ
อืม
เสียใจด้วยนะครับ
ต้องเสียใจด้วยจริงๆแล้วคืออย่างที่บอกว่าตอนนี้ตัวเลขก็ยังไม่นิ่งเลยอะค่ะก็ไม่รู้ว่าตัวเลขมันจะขึ้นไปถึงไหนเป็นไปได้ก็อยากให้หยุดแล้วนะคะ เพราะที่อำเภอบางกล่ำก็เจออีกหนึ่งศพค่ะ ที่น่าเศร้าคือ คนเนี้ย เขาทำหน้าที่เป็นคนที่ คอยเช็คระดับน้ำในหมู่บ้านแทนทุกคนกลางดึกนะคะกู้ภัยได้รับแจ้งเหตุพบศพผู้ชายนอนคว่ำหน้าจมน้ำเสียชีวิตในสระน้ำพื้นที่หมู่ 4 ตำบลแม่ทอมค่ะ ผู้ตายชื่อนายถนอมอายุ51ปีนะคะภรรยาเนี่ยเล่าว่าสามีทำหน้าที่เป็นคนดูแลระดับน้ำในหมู่บ้านก่อนเกิดเหตุก็ออกไปทำงานปกติแล้วก็หายตัวไปช่วงน้ำท่วมอะค่ะเธอก็ไปแจ้งอบต.แล้วก็พากันออกค้นหาแต่ช่วงนั้นเนี่ยฝนตกหนักน้ำก็สูงก็ค้นหานี่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยจนเมื่อคืนนะคะ ถึงเพิ่งมาเจอร่าง
จริงๆอ่ะเขาทำงานอยู่ที่เนี่ยค่ะแต่ว่าก็คือตอนที่ว่าเขาตอนเช้าอ่ะปกติเขาเข้าเวรกลางคืนใช่ไหมคะก็เป็นยามแล้วก็เสร็จแล้วอ่ะตอนเช้าว่าสงสัยว่าทำไมเขาไม่กลับบ้าน
ครับ
ก็เลยสืบจากคนแถวบ้านแล้วก็สืบที่อบต
ครับ
เพิ่งมารู้ว่าตอนแรกเข้าใจว่าเขาอ่ะ คือน่าจะช่วยตรงนี้อ่ะเออใช่ก็เลยไม่ได้ติดใจอะไรทราบตอนเกือบค่ำของอีกวันหนึ่งว่าคนหายก็เลยให้เนี่ยพวกเจ้าหน้าที่อบตค่ะเขาก็เลยช่วยกันค้นหาแต่ว่าช่วงนั้นอ่ะคือน้ำมันเยอะฝนตก
ครับ ครับ ครับ
ค่ะก็เลยหาไม่เจอ
เขาเพิ่งมาเจอ
จนเจอวันนี้
ทำหน้าที่เพื่อคนในหมู่บ้านแล้วก็สุดท้ายเสียชีวิตเสียใจด้วยนะครับอีกหนึ่งเคสครับช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยมีญาติครอบครัวของผู้สูญหายและผู้เสียชีวิตเขาเดินทางไปแจ้งรายละเอียดกับพนักงานสอบสวนภาค 9 แล้วก็ฝ่ายปกครองที่ศูนย์รับแจ้งคนหายนะครับเพราะว่าบางคนก็ยังหาญาติตัวเองไม่เจอติดต่อก็ยังไม่ได้หลังจากเกิดเหตุการณ์น้ำท่วม ทีมข่าวได้คุยกับนางสุจินอายุ 75 คนคลองหวะมากับลูกชายมาขอรับศพนายชูศิลป์อายุ 76 ผัวเธอเนี่ยป่วยติดเตียงก่อนหน้านี้มีโรครุมเร้าหลายโรคครับ ตายในช่วงน้ำท่วมเมื่อ 25 พฤศจิกา นางสุจินครับบอกว่าเมื่อ 22 พฤศจิกาเนี่ยหมอที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์นัดให้ผู้ตายก็คือนายชูศิลป์ มาฉีดยากระตุ้นหลอดเลือดวันนั้นเนี่ยมาหาหมอไม่ได้เพราะว่าน้ำมันท่วมสูงและทุกคนติดอยู่ในบ้าน พยายามขอความช่วยเหลือแต่ก็ไร้วี่แววลูกชายฮะตัดสินใจพาพ่อออกจากบ้านคือฝ่าน้ำมาอุ้มพ่อใส่กะละมัง ดันกะละมังฝ่าน้ำปรากฏน้ำมันแรงมากครับ เกือบจมน้ำนะในวันนั้นนะสุดท้ายต้องพาพ่อกลับบ้าน หลังจากวันนั้นน้ำมันก็สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น ประมาณ3 เมตร และผู้ตายเนี่ยเขาป่วยติดเตียงนอนแช่น้ำเริ่มหนาวครับตอนนั้น ระหว่างนั้นพยายามประสานขอความช่วยเหลือตลอดแต่ก็ไม่ได้รับการตอบรับ จน 25 พฤศจิกาเริ่มเหนื่อยหายใจแผ่วละ ก็เลยตัดสินใจฝ่าน้ำออกไปเพื่อโบกเรือแล้วมีเรือกู้ภัยมาพานายชูศิลป์ผู้ตายเนี่ยตอนนั้นคือเขาอาการไม่ดีแล้วครับไปหาหมอ แต่สุดท้ายมันก็สายเกินไป
ถามหา อะไรนะหน่วยกู้ภัยว่าเขาจะมีเรืออะไรเข้ามารับผู้ป่วยบ้างก็ไม่ได้รับการตอบรับ ก็เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ น้ำมันสูงก็เป็นห่วงลุงนะเพราะว่าลุงหนาวมา2 คืนแล้วอะ ถึงก็เลยใส่เอาคนป่วยใส่กระมัง แล้วก็ลอยไปที่ประตู รุนไปรุนมาที่หน้าบ้านนะแม่แม่แม่ไปไม่ได้แล้วกลับเถอะน้ำถึงคอพี่โอแล้วบอกว่าถ้างั้นพาพ่อกลับมากลับพอมาถึงก็ฉุกเฉินนะมาห้องฉุกเฉินที่มอเนี่ยลูกปรากฏว่ามาถึงก็หมอก็เข้าห้องฉุกเฉินหมอก็ปั๊มหัวใจ ปั๊มหัวใจอยู่5 นาทีก็3 โมงตรงเสียชีวิตพอเสียชีวิตแล้วทางมอ.เขาก็บอกว่าฝากไปที่เนี่ยก่อนนะเพราะว่าบ้านป้าน้ำท่วมเพไม่รู้จะไปไว้ตรงไหนวัดต่างๆน้ำท่วมหมด
เสียชีวิตแล้วสุดท้ายก็ยังต้องขอเก็บร่างเอาไว้ก่อนเพราะว่าวัดก็น้ำท่วมก็คือเดือดร้อนกันไปหมดนะฮะ บ้านเอ่ยร้านค้าเอ่ยวัดเอ่ยครับแสดงความเสียใจด้วยจริงๆครับ ทีมข่าวซีทรูของเราครับออกไปสำรวจความเสียหายที่หาดใหญ่สงขลาเบื้องต้นตรวจสอบแล้วน้ำเริ่มลด ประเมินดูแล้วเกือบ 100% ของพื้นที่แล้วนอกจากบ้านเรือนเสียหายเมื่อกี้นี้ที่คุณป้าบอกว่า วัดเองเนี่ยก็โดนน้ำท่วมวัดก็เดือดร้อน พี่ขุนครับไปสำรวจวัดมหัตตมังคลารามหรือว่าชาวบ้านเรียกวัดหาดใหญ่ใน อยู่ติดกับคลองอู่ตะเภาเลยครับวัดโดนน้ำท่วมสูง 4-5 เมตรโอ้โหดูความเสียหายขี้ดินขี้โคลนขี้เลนเต็มไปหมด ศาลาเอ่ยโบสถ์เอ่ยกุฏิเอ่ยเมนเผาศพเนี่ยแม้ว่ายกพื้นสูงดีดสูงแล้วนะครับแต่ก็ยังถูกน้ำท่วมลองดูพี่ขุนสำรวจนะฮะ
นี่คือสภาพของเมนเผาศพภายในวัดนะครับ จะเห็นว่าระดับน้ำเนี่ยสูงถึงแม้จะไม่ถึงชั้นบนตัวเมน แต่ก็อยู่ในระดับที่ เกิน 2 เมตรแน่ๆนะครับ
ก็คือถ้าเกิดพี่ขุนไปเทียบกับรอยน้ำอะฮะก็ประมาณคอเกือบปากเกือบจมูกเลยครับสูงอยู่นะเนี่ยฮะจุดเนี้ย ด้วยสภาพเมนที่จมน้ำจนเสียหายวัดต้องแจ้งงดเผาศพอย่างไม่มีกำหนดนี่ไงถึงบอกว่า คือตอนนี้พอเจอศพแต่ก็ยังไม่สามารถจะดำเนินการทางศาสนาได้นะถ้าจะเอามาที่วัดวัดก็โดนน้ำท่วมวัดก็เสียหายยังสวดไม่ได้เมนก็ยังเผาไม่ได้ครับ ต้องงดอย่างไม่มีกำหนดจนกว่าจะซ่อมเมนและเคลียร์พื้นที่ในวัดเสร็จไม่ใช่แค่วัดหาดใหญ่ในนะครับที่เมนพังวัดหลายแห่งที่หาดใหญ่ก็กระทบเดือดร้อนไม่ต่างกันทำให้ตอนนี้พอเจอศพปั๊บต้องหาที่เก็บก่อน เพราะว่าจะเอาไปวัดเลยก็ยังไม่ได้จะจัดการพิธีศาสนาเลยก็ยังไม่สะดวกครับ
แล้วหลังจากเหตุน้ำท่วมเนี่ยก็คงจะต้องมี ผู้เสียชีวิตมาเผามาอะไรเงี้ยเราก็ต้องรีบซ่อมเมน
มา อยู่แล้วครับ ใช่ครับ ใช่ครับเนี่ยผมมีบอกท่านป้าทางเจ็ดบอกว่าให้ช่วย
ครับ
เอาเผาก่อน ถึงศพมาผมก็ได้ช่วยเผา
ครับ
เพราะว่าวัดเราคือช่วยได้ญาติโยมก็ช่วยครับ
ก็คงไม่ใช่วัดหาดใหญ่ในวัดเดียวแล้วทุกวัดที่อยู่ในหาดใหญ่ก็น่าจะประสบ
ครับ ครับพี่ใช่ครับ
ก็เกือบทั่วทุกวัดเลยครับที่เดือดร้อนแบบนี้ตัวเลขข้อมูลที่ศูนย์รับแจ้งผู้สูญหายและผู้เสียชีวิตสรุปยอดการรับแจ้งผู้สูญหายล่าสุดเมื่อตอน 11 โมงวันนี้นะครับเพราะว่าตัวเลขทางการยังไม่ได้ประกาศออกมาเนี่ย มีประชาชนเข้ามาแจ้งคนหายวันนี้25 รายแจ้งผู้เสียชีวิต 20 รายยอดเสียชีวิตที่สงขลาวันนี้ณตอนเวลา 8 โมงเช้ากระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยตัวเลข 131 ศพ จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้มีการสรุปยอดเพิ่มเติมออกมาโดยการรายงานอย่างเป็นทางการ เมื่อตอน 4 โมงเย็นศูนย์นิติเวชโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ครับเปิดเผยยอดเสียชีวิตล่าสุดขยับเพิ่มเป็น138 ศพ มี120 ศพคงค้างในโรงพยาบาลรอชันสูตร ส่วนที่เหลือบางส่วนเนี่ยชันสูตรเสร็จสิ้นแล้วก็ส่งคืนให้ญาติ ตู้คอนเทนเนอร์รองรับร่าง ผู้เสียชีวิตยังคงมี7ตู้เหมือนเดิมครับ รายงานข้อมูลก่อนหน้านี้ทราบว่าใช้ตู้คอนเทนเนอร์แช่ศพ3ใน7ตู้วันนี้ยังไม่มีรายงานว่ามีการเปิดตู้แช่เพิ่มเป็นตู้ที่4นะฮะ7ตู้เนี่ยเตรียมเอาไว้เพราะว่าต้องปรับเปลี่ยน จากเดิมต้องไปแช่ไว้ในห้อง สภาพพื้นที่ต่างๆเดือดร้อนกระทบย้ายมาใช้ตู้คอนเทนเนอร์ก่อนเตรียมไว้7ใช้ไปแล้ว3ยังไม่ได้มีการเปิดตู้ที่4ตัวเลขรวมของผู้เสียชีวิตที่สงขลาย้ำนะฮะเดี๋ยวรอตัวเลขประกาศยืนยันจากกระทรวงสาธารณสุขอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งคาดว่าจะมีการประกาศวันพรุ่งนี้ฮะวันนี้ไม่มีการประกาศออกมา ก็ถ้าเกิดกะเกณฑ์จากจำนวนตู้ที่เปิดและรองรับเอาไว้ตัวเลขก็ณวันนี้นะ ยังไม่ได้มีการเปิดตู้ใหม่ก็น่าจะเป็นตัวเลขใกล้เคียงเดิมแต่ถ้ามีรายงานตัวเลขเพิ่มเติมตู้ใหม่ก็อาจจะต้องมีการเปิดเพิ่มเพราะว่าต้องจัดเก็บร่างเอาไว้รอทุกอย่างพร้อมเพื่อจะได้ลำเลียงไปประกอบพิธีทางศาสนาของแต่ละศพครับ
ค่ะ